เพื่อนเพื่อนมิตรรักนักสะสมนะครับ ท่านเก็บสะสมพระสมเด็จแบบไหนเอาไว้บ้างนะครับ แบบเก่า ยุคเก่า ยุคใหม่ วัดระฆัง วัดบางขุนพรหม หรือวัดเกตชัยโยนะครับ ท่านที่อยากจะแลกเปลี่ยนความรู้หรือ อาพูดคุยนะครับ ท่านก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ ที่เพจ คลิปเด็ดน่าดู Scottman นะครับ วันนี้ผมก็มี พระสมเด็จนะครับ เซตนี้ก็เพิ่งได้มาจากทางบ้านนะครับ นำมาถ่ายคลิปรีวิวให้ชมกันนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ เฉยๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็เริ่ม รับเช่าซื้อนะครับ พระสมเด็จที่ มีเนื้อหามวลสาร ถูกต้อง ตามหลักเกณฑ์ที่ผมศึกษานะครับ ซึ่งมีแนวทาง ที่จะเช่าซื้อพระ คือเล่นแบบ แนวพุทธบูชานะครับ ซึ่งมีหลักเกณฑ์สามข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ก็คือพิมพ์ทรงนะครับ อาจจะสวยหรือไม่สวยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์ถูกนะครับ ก็จะเป็นการดียิ่งนะครับ หลักเกณฑ์ที่สองก็คือสารนะครับ เก่าตรงตามยุคนะครับ แล้วก็หลักเกณฑ์ที่สามนะครับ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงร่องรอยตามธรรมชาติของพระที่ผ่านระยะเวลานาน ตาม ถูกต้องนะครับ ตามระยะเวลาร้อยกว่าปีนะครับ หลักเกณฑ์แล้วก็สภาพความเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้อง ใช่นะครับ ใช่ทั้งสามแนวทางเลยทีเดียวนะครับ ก็ พระใหม่ก็ หลังจากหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับ ก็จะมีพระสมเด็จวัดระฆังชนิดร้อยปีนะครับ ก็ยังพอมีคนเล่นนะครับ ง่ายๆนะครับ มีรักนักสะสมท่านใดนะครับ ที่อยากจะ แบ่งปันนะครับ ท่านก็สามารถ ถ่ายรูปชัดๆนะครับ เน้นย้ำกันนะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็อย่าลืมขอบตัดด้านข้างขององค์พระ ทั้งสี่ข้างด้วยนะครับ หรือท่านอาจจะมีพระอื่นๆนะครับ อาจจะเป็นพระหลวงปู่ทวด อ่านะครับ ผมก็หลักๆผมก็จะ เป็น สายเก็บพระสมเด็จกับหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ก็เกิดท่านมีเหรียญพระชนิดอื่นนะครับ ที่มีความสวย มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ ผมอาจจะถูกใจและก็ชอบนะครับ หรืออาจจะเป็นเหรียญเก่านะครับ ท่านก็ส่งมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมชอบองค์ไหนนะครับ ผมก็จะ ส่งรูปไปทักท่านไปเองนะครับ แล้วก็เราค่อยคุยกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับในเพจคลิปเด็ดน่าดู Scottman นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ติดตามมาจากช่องทางอื่นนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่มารับชมและติดตามหรือคนที่ติดตามอยู่แล้วและก็กดไลค์กดแชร์กันตลอดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ท่านมี เหรียญหรือพระนะครับ ก็ส่งไปใน inbox ในเพจได้นะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ เนื้อหาสาระเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าใจกันว่าอยู่ในสถานการณ์ยุคโควิดนะครับ ยิ่งลำบากนะครับ โควิดรอบที่สามนี้ก็คนไทยก็ติดกันหนักเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะควบคุมอยู่นะครับ ขอให้ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ได้รู้จักระมัดระวังนะครับ เซฟตัวเองกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้บารมีของอ่าท่านสมเด็จนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ ช่วยให้ทุกๆคนนะครับ ปลอดภัยจากภัยพิบัติโรคระบาดวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ขอให้คนไทยทุกคนนะครับ และก็มิตรรักนักสะสมที่ติดตามกันอยู่นะครับ ขอให้ท่านโชคดีในการใช้ชีวิตนะครับ ให้ห่างจากโรคโควิดครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ